สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ แนะนำโปรโมชั่น 10.10 จากทาง Shopee ครับ เรียกได้ว่า หลายคนก็คงจะเตรียมตัวช็อปกันในวันที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี เดี๋ยวจะมาส่องโปรโมชั่นให้ดูกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง เตรียมตัวเก็บโค้ดส่วนลดกันได้แล้วครับ กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วเปิดมาหน้านี้เลยครับ ก็จะพบกับหน้าโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดครับ หน้านี้เขาเขียนบอกว่า Brand Festival 10 สิ่งห้ามพลาดวันที่ 10 ตุลาคม เท่านั้น เขาโฟกัสนะครับว่ามีเวลาช่วงเที่ยงคืน เที่ยงวัน 6 โมงเย็น แล้วก็ 3 ทุ่มนะครับ ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะมีโปรเด็ดๆ ไว้รอคุณอยู่แน่นอนครับ เลื่อนลงมาเราจะพบกับหัวข้อแรกครับ Early Bird Voucher เก็บโค้ดเตรียมช็อปวันที่ 10 ตุลาคม 63 โค้ดลดทั้งแอป พอมาถึงตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเก็บโค้ดกันได้เลยครับ เป็นโค้ดของ Shopee ครับ ส่วนลด 1,000 ขั้นต่ำ 5,999 ใช้ได้วันที่ 10 เดือน 10 2020 นะครับ มีรายละเอียดเขียนไว้นะครับ ก็ลองอ่านเพิ่มเติมกันได้ครับผม แนะนำนะครับว่าให้เก็บโค้ดเนี่ยก่อนวันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะครับ ช่องต่อไปนะครับ เป็นโค้ดส่วนลด 50% ลดสูงสุด 90 บาทครับ ของ AirPay Wallet นะฮะ ประมาณว่าจะใช้โค้ดนี้ได้ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินผ่าน AirPay Wallet นะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดนี้กันด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลด 1,010 บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ 5,500 บาทครับ ช่องนี้ก็ดีเลยนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee เก็บโค้ดกันด้วยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าโค้ดตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เข้าไปเก็บก่อนวันที่ 10 นะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ เราจะพบโค้ดส่วนลด Shopee Mall ครับ ในส่วนของ Shopee Mall ครับ มีโค้ดส่วนลด 2,000 ครับ ขั้นต่ำ 1999 บาท ช่องนี้ก็กดเก็บได้เลยครับ แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ เป็นส่วนลด 1,100 บาทครับ ขั้นต่ำ 6,499 บาท กดเก็บครับ 2 โค้ดนี้ใช้ได้กับร้าน Shopee Mall เท่านั้นครับ โค้ดมีจำนวนจำกัดนะ และก็ใช้ผ่านแอปเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านเงื่อนไขกันได้ครับ ไปต่อกันที่แบนเนอร์นี้ครับ แบรนด์ดังแจกโค้ดลดเพิ่ม เก็บให้ไว รอใช้ 10.10 ตรงนี้ก็มีโค้ดลดเพิ่ม 50% นะครับ ใช้กับแบรนด์ที่อยู่ในภาพนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีสมัครบัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee รับ Shopee Coin สูงสุด 999 coin นะครับ เรามาดูตรงนี้กันครับ Shopee Voucher Pack ครับ ซื้อโค้ดในราคา 99 บาทครับ รับโค้ดมูลค่ากว่า 2,000 บาท เป็นแพ็คสุดคุ้มเฉพาะ 10.10 เท่านั้นครับ แบนเนอร์นี้เนี่ยเหมือนจะขึ้นหน้าหลัก Shopee มาหลายวันแล้วนะครับ ก็กระแสตอบรับดีนะ ในส่วนของผมก็สอยมาแล้วครับ ทายโค้ดชิงส่วนลด ตรงนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นเกมนะครับ เป็น ทายชื่อโค้ด ชิงโค้ดลับนะ แจกคำใบ้วันที่ 9 ตุลาคม เวลา 12 นาฬิกา แล้วก็ 21 นาฬิกาครับ ทายคำใบ้วันที่ 10 ตุลาคม เวลา 12 นาฬิกานะครับ รับโค้ดส่วนลด 1,000 บาท ไม่มีขั้นต่ำครับ น่าสนใจอยู่นะครับ มาแล้วครับ มาดูตรงนี้ครับ เป็น topic ที่ผมก็อยากรู้อยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า 10 สิ่งห้ามพลาดวันที่ 10 ตุลาคมเท่านั้น หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ 1. แจกโค้ดทั้งวัน 4 เวลา เที่ยงคืน เที่ยงวัน 6 โมงเย็น และก็ 3 ทุ่มครับ มีโค้ดลดเพิ่ม 1,000 ขั้นต่ำ 5,999 โค้ดลดเพิ่ม 500 ขั้นต่ำ 2,000 50% coin cashback ไม่มีขั้นต่ำ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ 2. แจกโค้ดส่งฟรี ส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาทครับ แจกโค้ดทุกวัน เวลา 0.00 น และ 12.00 น ครับ 3. 4 เวลาจัดหนัก มีตอนเที่ยงคืน เที่ยงวัน 6 โมงเย็นแล้วก็ 3 ทุ่มครับ 12 AM แบรนด์ Crazy Deal เที่ยงคืนถึงตี 2 ก็จะมีโค้ดส่วนลดของแบรนด์ต่างๆครับ อยู่ในช่วงเวลาที่กล่าวมานะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับ 4. 12 PM 50% off Crazy Deal 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาครับ เหมือนกันครับ ก็จะมีสินค้าที่ลดราคา 50% เลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สนใจตัวไหนก็เข้าไปกดใส่รถเข็นกันก่อนได้ครับ 5. 6 PM Crazy Deal 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ สินค้าที่อยู่ในภาพนี้ลดราคานะครับ กดใส่รถเข็นกันได้ 6 9 PM Crazy Deal 21 นาฬิกาถึง 0.00 น ครับ ก็จะมีสินค้าในช่วงนี้ลดราคาครับ 7. Shopee Mall Store Wide Discount แบรนด์ดังลดจัดหนักสูงสุด 90% รวมกว่า 100 แบรนด์ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ 8. Shopee Premium สำหรับท่านใดสนใจในส่วนตรงนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ เรามาดูกันตรงนี้ครับ 9. Big Brand Discount Outlet ลดมากกว่า 50% 8 รอบตลอดวัน ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ 10. Shopee ถูกคุ้มทุกวัน 9 บาท ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาทครับ มีสินค้าราคา 9 บาท ให้คุณได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ ยังมีอีกมากมายเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่น 10.10 นะครับที่ผมไม่ได้หยิบมาพูดให้ฟัง แต่ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเยอะมากจริงๆครับสำหรับโปรโมชั่นของทาง Shopee 10.10 ในวันที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ อย่างไรแล้วสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปเก็บโค้ด 10.10 กันนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเก็บโค้ดกันได้นะครับ โดยคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า เราจะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ก็สามารถกดติดตามช่องเรารอได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลด แล้วไปใช้พร้อมกันวันที่ 10 ครับ